สารินวิสต้าสวนวนารมย์อีกระดับของความพรีเมียมบ้านเดี่ยวสุดหรูบนทำเลศักยภาพโซนสวนวนารมย์ค่ะ แปลงนี้เลยค่ะ แบบบ้านพราวเป็นแปลงพิเศษมีพื้นที่ดินกว้าง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตารางวา ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ราคาเพียง เจ็ดจุดสอง ล้านเท่านั้น เป็นฟังก์ชันบ้านที่ครบและตอบโจทย์ทุกขนาดของครอบครัว มาพร้อมกับ built-in ดีไซน์พิเศษเต็มหลังออกแบบโดยสถาปนิกมืออาชีพ Living Area กว้างให้ความรู้สึกโปร่ง เชื่อมไปยัง Dining Area ที่มาพร้อมกับเคาน์เตอร์ Island ดีไซน์เข้ากับตัวบ้าน ไปกันต่อที่ชั้นบนบ้างค่ะ มีให้ถึง สี่ ห้องนอนด้วยกัน Master Bedroom กว้างให้การผ่อนคลายได้อย่างเต็มที่ โซน Walk-in Closet ก็จัดได้อย่างลงตัว ส่วนห้องอื่นๆ ก็จัดงาน Built-in ให้ครบตอบโจทย์การใช้งานของทุกเจนค่ะ จองวันนี้รับ cashback สี่แสนสองหมื่น บาท ฟรีค่าโอน ฟรีค่าจดจำนอง ที่สารินวิสต้าสวนวนารมย์ค่ะ